โหบอทเต็มเลย เอาไงวัยรุ่นใจเย็นซันเดย์ ระวังหัวระวังหัว เอ๋ ตาบอด
เซฟฟรีเซฟฟรีมีตัว
โอเคพี่รอแป๊บผมรูดเซฟแป๊บหนึ่ง มาหน่อยเถอะวะลูกพ่อ ม่วงสีม่วง
สีฟ้าไหม
ฟังเฮียอะไรไม่รู้เรื่องเฮ้ยมาวะสวยสร้อย สร้อยมาแล้ว เซฟแรก
เออ
เอามันเอามัน
เออ
เอามันเลยเอามันเลย อยู่ไหนกูเจอแล้ว ล่วงสองล่วงสอง
ไม่ได้แดกผมหรอก เอออยู่นู่นเลย
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมเติมเกม Arena Breakout ราคาถูกคุ้มยิ่งเติมยิ่งลดปรับราคาใหม่ถูกลงคุ้มยิ่งกว่าเดิมเติมแพ็กเกจที่ร่วมรายการและไปเหรียญ Richman Choice พร้อมผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตนานสูงสุดถึง10เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมายสามารถเติมในเว็บได้ใน LINE เติมถูกเติมคุ้มเติมไวพร้อมบริการ24ชั่วโมงต้อง Richman Shop ที่เดียวเท่านั้นครับผม เอาละครับทุกคนก็ ในเมื่อเราจะทำคอนเทนต์เปิดห้องหลักซะหน่อยก็กุญแจดอก800,000ก็เนี่ยครับ จุดเกิดก็จะประมาณนี้แหละครับผม ในเมื่อไม่ให้เราเกิดตรง ข้างหน้าโมเตลเราก็จะไปเข้าเปิดเซฟตรงนี้เลย พื้นที่ขายสินค้าผลผลิตกันเลย Let's go โอเคครับทุกคนสิ่งที่ตามมาเวลาเราจะเปิดเซฟนั่นก็คือบอทนั่นเองทุกคน แม่ง ยังเยอะ ทั้งบอททั้งคนนะผมต้องระวัง นี่เปิดเซฟนี่ไม่เคยได้อะไรตรงนี้ นั่นแหละครับผม สวยๆเฮ้ยใครโยนระเบิดวะ ข้างล่างน่าจะมีตัวนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติของ ความเกลือนะครับผม โอเคก็กระเป๋านี้ก็ ค้นดูหน่อยแล้วกันนี่4ช่องมาหรือเปล่าเรียบร้อยครับผมของทองก็พอได้ไหมก็ถามว่าก็ได้อยู่ได้อยู่แปลว่าไม่ได้ครับผม โอ้ดูมันมาดิ เป็นอะไรที่รำคาญมากบอท มันอยู่ฝั่งนู้นวะ เดี๋ยวผมรีตัวก่อนแป๊บนึง <coughs> เอาละครับในระหว่างที่ผมรีตัวเสร็จนี่เสียงยิงข้างล่างตรงข้างล่างเสียงฟอยข้างล่างนะผม เหมือนเขาจะอ้อมไปทางคอกม้านะ ไม่ได้ยินเลยวะ ผมวิ่งลงมาแล้ว เฮ้ยคนหรือบอทวะ โอเคเสียงบอท ข้างบนบ้านแล้วก็ เนี่ยทุกคนพยายามเช็คตรงนี้นะ คนที่เล่นใหม่ๆเวลาใครจะเปิดเซฟสุสานตรงเนี้ย ผมโดนบ่อยนะมันชอบมีคนดักข้างบนชั้น2โคตรว่าง ไปเดี๋ยวเราเปิดเซฟสุสานกันต่อเลยครับทุกคน เซฟไหนเปิดได้ผมจะเปิดให้หมดเลย ก่อนที่เราจะไปเปิดห้องเปิด800,000ถ้าโชคดีเขาฟาร์มแล้วเขาไม่เปิดกุญแจก็ถือว่าเรายังมีดวงอยู่นะ แต่ถ้าเปิดไปแล้ว ของม่วงเนี่ยโห โคตรสวยโคตรเกลือ เฮ้ยกุญแจเท่าไหร่วะ 35,000 ได้อยู่ ผมเปิดมา เป็น10 ดอกแล้วห้องเนี่ย ของแดงไม่ออกสักชิ้นเลยครับ โอ้ของคนน่ารัก นี่ เฮ้ยเสียงคนวิ่งมา คนหรือบอทวะ สวย เฮ้ยคนปะวะ น่าจะคนนะเนี่ย เฮ้ย อยู่ไหนดีอะ เขาน่าอยู่บ้านฝั่งนู้น เฮ้ยมีอีกเหรอวะ เฮ้ย วิ่งมาเยอะจังวะ แล้วตัวนี้ไม่ออกเลยนะ มันไม่ออกผมก็ไม่ออก มาเลย ติ๋มมาติ๋มกลับไม่โกง เอาล่ะทุกคน หลังจากที่ผมอยู่ในห้องเซฟสุสานมาสักพักนะ ออกมาก็เสียงก็หายไปแล้วนะ ผมก็เลยตัดสินใจโอ้โหดูเวลาดิทุกคนเหลือแค่2 นาที ตัดสินใจวิ่งเข้ามาดูเซฟข้างในนะครับผม เหมือนจะยังไม่เปิดนะครับ แต่เวลาที่สูสีผมว่าผมออกไม่ทันแน่เลยวะ แล้วโทรศัพท์ก็มากระตุกด้วย กระตุกก็ถูกเวลา นี่ไงว่าแล้ว เดี๋ยวดูดิ เป็นอะไรที่โคตรขัดใจเลย ไอ้บอทมันมาแล้ว มาเยอะเกิน นะเปิดเสียงกันต่อครับผม รีบเปิดรีบไป เฮ้ย สิงโตมาวะ กระตุกกระตุกเหี้ยโคตรกระตุก ใครใช้ iPhone บ้างครับมีอาการแบบนี้บ้าง เป็นเรื่องปกตินะ CD ป่ะ โคตร CD มาแล้วครับตัวแรกครับผม กับห้อง800,000เดี๋ยวเราค่อยๆเคลียร์ของ จังหวะนี้โทรศัพท์ผมกระตุกมากเลย เวลามันไม่ทันแน่เลยอะ แต่โคตรกระตุกเลยโทรศัพท์ ออกไม่ทันแล้วผมอะ ทำใจไปแล้วแหละ <sighs> ยังไงก็ไม่ทัน เดี๋ยว ของอะไรก็ใส่ไม่ได้ด้วย น่าจะได้ทิ้งนะครับผม เอาละครับในเมื่อไม่ทันก็ตามระเบียบครับผมเผาแม่งเลย เผาไปอีก โอเคก็ตามนั้นก็ถือว่า <laughs> ได้สิงโตก็ถือว่าได้ค่าเซตคืนทุกคนไปดูเกมต่อไปดีกว่าครับผม เอาละครับตอนนี้ก็เกิดตรงสุสานก็รีบวิ่งเข้ามาในโมนะครับผม โอ้โหแล้วก็เหมือนเดิมว่าเสียงบอท บอสนะครับเนี่ย
เหลือหก
แม่งอย่างเยอะ
ไหว
แตก
เซฟฟรีเซฟฟรีมีตัว
โอเคพี่เดี๋ยวผมเปิดเซฟก่อน มับก็ให้ ม่วงสังแถบเหมือนเดิม
มีบอสนะ
เฮ้ย มาวะสวย สร้อย เก็บก่อน โอ้โหเสียงบอท เสียงบอทไม่อย่างเยอะ
ว่าไหวเปล่า
เดี๋ยวออกไปแป๊บนึง เชียร์ save ก่อน
ห้องอะไรวะ202
เอาแล้วครับทุกคนก็ฟาร์มไปได้สักพักก็มีตัวเข้ามาแล้วผม น่าจะประมาณ3คนนะนี่ไง อยู่ตรงห้องฝั่งตรงข้ามนะครับ รู้สึกว่าตี้นี้จะแบบ กวนสุดๆ ดูสเต็ปเขานะ ดู นี่วิ่งหลอก วิ่งหลอกอะไรนี่วิ่งหลอก <laughs>
โดนโดน
เอาละทุกคนหลังจากที่เล่นกับเขาสักพักก็นี่เขาก็จะขึ้นมาชั้น2แล้ว
ได้
ไม่โดน นี่ตีนี้มันสุดยอดเลยวะ
เออ เออ
เอาวันเอาวัน
เอานี่
อยู่ไหน นี่หลบดิจิตอลหลบดิจิตอล
เอออยู่นู่นเลย ศพพี่อะตรงศพพี่อะทาง
รับ
อี อะไรวะรั้วแตก รั้วแตกอยู่ตรงรั้วแตกตัวหนึ่งตรงศพพี่อะ
รับ
มาเนี่ยแหละ ออกไปข้างหลังตัวหนึ่งพี่อ้อมไปเอามัน
โอเคพี่โอเค
หนักด้วย
เอาครับคน หลังจากที่เรายิง2ตัวนั้นเสร็จก็วิ่งมาออกแล้วครับแต่จะบอกว่าของเขานี่โคตรเกลือเลยครับผม ไป ก็รีบเล่นรีบออก ก็ไปฟาร์มตาต่อไปกัน ออกประมาณให้ผม500,000 ก็สวยๆอยู่
สี่ยิงแทบไม่ตายเลย
ของแดงก็ติดต่อกัน2ตานะผม
ตั้งใจกระสุน
เอาแล้วครับทุกคนก็ ตานี้ก็มาเกิด โอ้โห ผลผลิตเหมือนเดิม ไปเดี๋ยวเราวิ่งเข้าไปเปิดเสียไปผลผลิตดีกว่า ก่อนจะถึง800,000ก็ น่าจะมีคนเปิดไปแล้วครับผม หมดไปหลายดอกแล้วเหมือนกันกับห้องนี้ ก็ยังม่วงเหมือนเดิมครับ บับเขาให้ ได้อยู่ ของแดง2ชิ้นออกติดกันอะ แต่ห้องนี้แม่งเกลือ ทีดี เฮียหลอนไปหมดแล้ว ไป ไม่มีอะไรอะ
สีนี้เป็นไฮ
ปะ เสียงยิงอยู่อะไรปะโมเตลปะ นะเดี๋ยวเราวิ่งเข้าโมยดีกว่า ตรงนี้ไม่น่าจะมีอะไรละ
เข้าไฮเลยใช่ไหมพี่
โอเคไปเลยไปเลยดีกว่า เอาละครับทุกคนก่อนจะเข้าโมก็ไหลมาเปิดสุสานกันเหมือนเดิมแวะเปิดแวะเปิด เผื่อจะมีดวงกับเขาบ้างนะครับผม <laughs> ก็เหมือนเดิมครับผม
มันน่าจะได้ของนะพี่นะเพราะดอกมันแพงอ่ะมันน่าจะได้ของแดง
ดอกตั้ง60,000น่าจะได้ของทองสักชิ้นนะครับผมว่านะ แต่นี่แม่ง ไม่ม่วงก็ขาวอะ ไปเถอะ
อะไร
ไปที่ของเราดีกว่า
ดอกเกือบเป็นแสนอ่ะดอกเดียวอ่ะมันน่าจะให้
เอาแล้วทุกคนก็วิ่งมาไหนๆก็ดื่มน้ำให้ชื่นใจก่อนละกัน เราไม่รู้ว่าข้างในมันมีอะไรบ้างนะ <laughs> ทั้งงูทั้งอะไรอ่ะ อยู่บนคงบนคานบนตู้บ้างอ่ะก็มี <laughs> เหมือนจะอยู่ชั้น2นะ
ยังไม่มีคนเข้าพี่
ไม่มีเหรอ เป็นไปได้ไงวะ
พี่จะเปิดทั้งสองสุ่ม
เปิดเลยเปิดเลย
เดี๋ยวผมเปิดหน่อยก็ได้
เฮ้ยเอากูว่าแล้ว กูว่าแล้วกูสวน
แล้วหมดอยู่ตรงนี้ได้ไงอ่ะ
แล้วบอทไม่ยิงมันด้วยนะ แล้วกูสวนไงโผล่มาทำไมนะพ่อหนุ่ม
ไม่ได้แดกผมหรอก
น่าจะมีเดี๋ยวพี่เรียน เหี้ยหัก2แดงทั้งตัวเลย เอาละครับทุกคนแล้วก็วิ่งเคลียร์ให้หมดนะ เผื่อเพื่อนเขาจะแอบอยู่แถวนี้ ไป แล้วห้องก็ไม่เปิดด้วย เราก็เปิดเลยละกัน มับเข้าให้โหว่างเปล่า โหความว่างเปล่าจริงๆเลย รู้ๆกันอยู่ครับผม เขาให้เรามา2ชิ้นแล้วของแดงเราคงชิ้นที่3คงยาก
เข้ามาแล้ว
ดีนะวิ่งตามตูดกันอะ มันอาจจะไปหลับกับคุยกับร่างม่วง
ไม่เป็นไรอยู่ได้เหรียญใหญ่ APX
ของไม่นี่วะ เก็บหมดอะของของเขาอุ้ยรำคาญไอ้ตู้นี้วะ มัน เอาเสียงออกได้ปะวะ อุ้ย 15,000 เหรอวะ ท้ายของอะไรวะน่ะ SJ อะไรวะน่ะ
บังอาจมาเปิดห้อง201ไอ้เหี้ย
เราไปเขี่ยของกันด้วยเอ้ย คนละตัวแล้วกัน MPX โอ้ยลิงใหญ่อยู่ ไม่มีตัวเข้าอ่ะเซฟฟรี ดูของเนี่ย ไม่จะหลับแล้วเนี่ย ของก็ โอ้นึกว่าจะลูก S4 ไม่ใช่วะลูก เจาะเนื้อ ลูกดำอ่ะ
ข้างหลังวะพี่ข้างหลัง
นะครับเคลียร์ของเสร็จก็
เร็วกว่าอยู่ด้วย
มีตัวเข้ามาดักข้างล่างนะครับทุกคน จะอิ่มไปแล้วครับผม เหมือนเขาดูดของน้องผมอยู่นะ แต่ผมใส่กระสุนเสร็จแล้วสโมกเล่นเลย
ใหญ่ด้วยเซตใหญ่ด้วยมั้งที่ผมยิงตายอ่ะ
ข้างล่างน่าจะเหลือ2เปล่า
วีวันสะบัดเข้าหน้า
ทิ้งกระเป๋าไว้นี่แหละ สโมกเล่นแม่ง ไม่สโมกอ่ะ นี่มันย่องอยู่ข้างล่างเลยว่ะ
แม็กพี่อยู่พื้นนะใช่ไหม
ใช่ใช่
กูได้เกิดแล้วกูจะเกิดวันนี้วันนี้วันนี้กูต้อง
เห็นแล้ว เฮ้ย กดไม่ติด แม่งเอ้ย
สาม